สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัททอโต้อีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆค่ะแล้ววันนี้มีรถเข้าใหม่นะคะ เอามาให้พี่ๆได้รับชมนะ กระบะสีดำสวยๆเลยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็น ISUZU DMAX หนึ่งจุดเก้า แซด นะคะ เป็นตัว X Series นะคะ ตัวท็อปเลย แล้วยังได้รถปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ กับราคาเสนอขายเพียงแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าประวัติดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ พี่ๆ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก่อนจะไปรับชมคลิปเต็มกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ คันนี้นะได้เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ โลโก้ Isuzu ได้เป็นสีแดงแบบนี้เลยเข้ากับตัวรถนะ หรือตัดกับตัวรถสีดำมากๆเลยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มีมาให้พร้อมใช้งานเลย ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะคะ ไฟ Daytime Running Light มีให้ครบนะ นี่โคมไฟใสๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะคะ เดิมโรงงาน ขนาดยางจะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ นี่ภายในซุ้มล้อนะคะ แทบไม่มีสนิมเลยพี่ๆค่ะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะ ดอกยางแน่นๆหนาๆแบบนี้ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ บันไดทางขึ้นมีให้ครบแบบนี้เลยนะ นี่กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัวนะ ภายนอกนะคะ ตัวรถได้เป็นสีดำ ภายในก็ได้เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะพี่ๆ แล้วเบาะหนังนะสวยๆเลย เดินด้ายตะเข็บสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะของเขาไม่มีรอยฉีกขาดเลย สภาพเบาะสวยนะคะ คันนี้นะไมล์เพียงแค่หนึ่งแสนกว่าโลเท่านั้นเองนะคะ คอนโซลหน้านะไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลยนะคะ หัวน็อตนะเดิมนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนลูกค้าดู อ่า หัวน็อตเดิมนะนี่ หัวน็อตประตูฝั่งนี้ก็เดิมนะคะ ไม่มีรอยไขเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลยพี่ๆ แล้วก็โครงสร้างนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเดิมนะ โครงสร้างรอยเม็ดอาร์ตเดิมๆเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ย้ำก่อนนะคะ พี่ๆ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะนี่ ตัวเบาะด้านหลังของเขาได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย ลูกค้าดูสภาพใหม่นะ หัวเบาะนี่ยังไม่ได้ใช้งานเลยค่ะลูกค้า แล้วภายในเขาดูสวยมากๆนะ โทนเป็นสีดำนะคะ เดินด้ายตะเข็บสีแดงหมดเลยนะ ไม่ว่าจะแผงประตูนะ คอนโซลกลาง คอนโซลหน้านะคะ แอร์ตอนหลังมีให้ครบสองช่องแบบนี้นะ พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้าง นั่งสะดวกสบายนะคะ ไม่แออัดแน่นอนนะ หัวน็อตเดิมนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมานี่ หัวน็อตเดิมนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะโครงสร้างนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเดิม อ่า รอยเม็ดอาร์ตเดิมนะจ๊ะ แล้วก็มาดูในส่วนของ บอดี้ตัวรถด้านข้างกันนะคะนี่ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆดู อ่าดูได้เลยนะคะบอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดแบบนี้รับประกันว่ารถนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะไฟท้ายนะคะเป็นแบบเดิมโรงงานเลยนะกล้องหลังติดตัวรถมีให้ครบนะคะแล้วก็แม็กไลเนอร์นะไม่มีช้ำไม่มีทรุดเลยนะคะนี่แม็กไลเนอร์เดิม แม็กไลเนอร์เดิมโรงงานเลยนะคะของ D-Max เลยนะคะพี่ๆขานี่ไฟเบรกดวงที่สามมีให้ครบนะคะบอดี้ตัวรถด้านข้างฝั่งนี้นะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะคะพี่สีดำนะสวยมากๆใครหาอยู่นะคะต้องรีบเลยนะคะนานๆจะมีเข้ามาทีหนึ่งนะแล้วก็ตัวเบาะด้านหลังฝั่งนี้นะคะหัวเบาะยังไม่ได้แกะเหมือนกันเลยนี่หัวน็อตเดิมนะคะไม่มีถอดอ่ะ เบาะเดิมนะไม่มีถอดไม่มีแกะมานะคะต้องขออภัยเมื่อกี้พูดผิดนะคะหัวน็อตนะเดิมนะคะไม่มีถอดไม่มีแกะรอยเม็ดอาร์ตเดิม อ่ารอยเม็ดอาร์ตเดิมแบบนี้เลยกระจกแท้เดิมทุกบานนะคะ กระจกแท้เดิมทุกบานนะคะแล้วก็มาดูออปชันด้านในกันบ้างนะนี่ ภายในคันนี้ก็ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เรียบร้อยนะคะนี่พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ควบคุมเครื่องเสียงผ่านตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะพี่ๆคันนี้นะได้เป็นกุญแจแบบ keyless เรียบร้อยนะคะนี่กุญแจแบบ keyless นะปุ่ม push start นะสตาร์ทรถให้พี่ๆได้รับชมกัน อ่าเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะคะ คันนี้เลขไมล์วิ่งไปอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พัน กว่าโลเท่านั้นเองนะคะเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงเลยวิทยุนะเดิมโรงงานสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้แล้วยังเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะระบบแอร์อันนี้จะได้เป็นแบบอนาล็อกนะนี่ปรับความเย็นได้ตามใจชอบของเราเลยนะคะ แล้วคันนี้นะสุดพิเศษเลยค่ะพี่ๆได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยใช้งานได้สะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นพี่ผู้หญิงขับพี่ผู้ชายขับสามารถใช้งานได้หมดเลยนะดูคอนโซลหน้านะคะตัดแต่งลวดลายด้วยตะเข็บสีแดงแบบนี้รอบคันไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยก็ตัดแต่งด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาดูแผงประตูนะ ยังตัดด้ายตะเข็บสีแดงอยู่เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัว แผงประตูนะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้ากระจกปรับลงออโต้บานคนขับนะคะหัวน็อตฝั่งคนขับนะคะเดิมนะไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอน อ่าหัวน็อตเดิมนะคะไม่มีถอดไม่มีแกะสติกเกอร์ต่างๆนะอยู่ครบหมดทุกจุดเลยเดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถห้องเครื่องกันต่อเลย ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะคันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะคะลูกค้าสภาพห้องเครื่องนะใหม่ๆแบบนี้เลยไม่มีการรั่วไหลหยดซึมของคราบน้ำมันเครื่องแน่นอนนะคะพี่ๆหัวน็อตทุกตัวนะภายในห้องเครื่องของเขานะคะไม่มีถอดไม่มีแกะพี่ๆดูกิ๊บด้านหน้านะไม่มีหลุดไม่มีหายสติกเกอร์นะอยู่ครบหมดลูกค้าไม่มีลอกไม่มีร่อนนะคะ คานด้านหน้าไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนนะคะ หรือว่าการเกิดอุบัติเหตุมานะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าไม่ไว้วางใจเรามีบริการตรวจรถให้ฟรีนะคะนี่หัวน็อตเดิมนะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมานะคะแผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลย ก่อนส่งมอบนะเราล้างทำความสะอาดทำสปาขัดสี เปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ก่อนส่งมอบแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆสำหรับคันนี้นะ หนูย้ำอีกครั้งหนึ่งเลย คันนี้ได้เป็น ISUZU DMAX นะคะ หนึ่งจุดเก้า Z นะคะ เป็นตัว X Series นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะ ไมล์แสนเดียวเท่านั้นเอง กับราคาตั้งขายนะคะ เพียงแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยแล้วผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลย หากใครสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าสวัสดีนะคะ พี่ พี เอฟ ซี ทุกคน